สวัสดีครับ สวัสดีชาวเครื่องเสียงทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้ก็อยู่กับช่องบ้าเครื่องเสียงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาอัปเดตนะครับ ให้ดูกันสักนิดนึงแล้วกันหลังจากที่ไม่ได้อัปโหลดลงช่องนะครับ มาหลายเดือนเลยนะครับ เนื่องจากภารกิจนะ งานช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่มีเวลา ก็ทีนี้ก็มาถ่ายเล่นนะครับ ผมอาอาจจะยังไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะครับคลิปนี้ นะครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นชุดอ่าเดี๋ยว ขอเปิดอ่าไฟนิดนึงนะครับ อ่าเป็นชุด สิบแปด นิ้วนะครับอ่าชุดเบสเป็นชุด สิบแปด นิ้วกลางแจ้งนะครับ ทั้งหมด สี่ ดอกนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกัน อ่าสูตรที่ผมใช้นะครับ ผมก็เป็นสูตร W นะครับ เป็น ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ ของอ่า ช่างเป็กนะครับ ผมเป็กซาว นะครับจากจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมอยู่นครสวรรค์ได้สั่งตู้จากสุรินทร์นะครับ <laughs> ก็เป็นตู้ W นะครับ เป็น W ขนาด แปดสิบ นะครับผมอ่าก็คือความลึก ความลึกกับความกว้างนะครับ แปดสิบ นะครับ ต่อหนึ่งตู้นะครับ ก็เป็นตู้เดี่ยวนะครับ ใส่ดอก หนึ่งตู้หนึ่งดอกนะครับ ไม่ใช่ตู้แฝด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นงานดิบแล้วก็เอามาทาสีเองนะครับ ข้างในนะครับ ผมใส่ดอกเป็นอ่า น่าจะมองไม่เห็นนะครับอ่าผมไม่น่าจะมองเห็นนะครับ ข้างในผมใส่ดอกอ่า เป็นดอก พี อาร์ Audio นะครับผม อ่าสเปคก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ไว สี่ นะครับ เป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับ ตัวนี้ อ่าก็คือ ไว สี่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับ แม่เหล็กสองก้อนนั่นเองนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับ เสียงกลางที่ผมใช้เป็นกลางรถยนต์นะครับ อ่าชุดนี้ก็จะผสมผสานนะครับ ผมกลางแจ้งกับรถยนต์นะครับ ผสมผสานกัน นะครับ ดอกเสียงกลางผมใช้เป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ ทั้งหมด หก ดอกนะครับ ถามว่าพอไหมไม่พอครับนะครับ บอกได้เลยว่าไม่พอนะครับ แหลม driver อีกสองตุดนะครับ ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวเพิ่มมีสองเดี๋ยวเพิ่มมีสองปากนะครับสำหรับเสียงแหลม นะครับ ถามว่าเสียงกลางนี่บอกเลยว่าไม่พอนะครับอ่าถ้าเปิดเบสเนี่ยสู้สู้เบสไม่ได้นะครับอ่าเสียงกลาง โดนกลบหมดนะครับอืม ยังไงก็ต้องเพิ่ม มีแผนอยู่นะครับว่า ปีนี้นะครับผมเดี๋ยวจะอัพเสียงกลางนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงบ้านๆนะครับผมก็ หาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีต้นทุนมากนะครับก็ค่อยขยับขยายกันไป นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเสียงกลางเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นกลางรถยนต์นะครับ ส่วนแหลมที่เป็นแหลมจานนั้นผมไม่ได้ต่อนะผมใส่ไว้เฉยๆไม่ให้มันโบเท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่าแหลมจริงๆคือแหลมตัวบนนะครับ ก็ชุดเครื่องเสียงก็ประมาณนี้ครับผม สายด้านหลังก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ลิงก์จากบนมาล่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสายลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำใหม่นะครับ คือ ผมรู้สึกว่าทำแบบนี้นะครับ มันก็เปรียบเสมือนก๊อกน้ำนะครับ อ่าสายเมนหลักเรามาอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็เข้าอันนี้แล้วก็เข้านี่ไปเข้าดอกไปนะครับ อันนี้ ออกมาเข้านี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าการเดินทางจากสายลิงก์มาเข้าตู้ที่สองเนี่ย นะครับ อ่าจากจากจากตู้บนมานะครับ ผมรับจากนี่มาเนี่ยเข้าไอเนี้ยสายเมนหลักตัวนี้ก็เสียบก็คือไฟก็เข้าดอกตู้นี้ไปนะครับ ก็คือเข้าไปได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยสายลิงก์เนี่ยจากสายลิงก์ยาวมานี่นะครับ ผมการเดินทางของเสียงการเดินทางของอ่า อ่าไฟอ่ะ มันมีความยาวมากกว่านะครับอ่า มันก็ทำให้ โดยส่วนตัวนะผมคิดว่าทำแบบนี้นะครับ กำลังวัตต์ที่ได้รับอ่ะตัวบนมันจะได้รับแรงกว่านะครับ ตัวบนก็อาจจะด้อยกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าการเดินเพราะว่าสายมันยาวกว่านะครับ มันก็จะมีการตกอ่าค่าโอห์มนะครับ สายยาวยิ่งยาวก็จะมีผลอ่าในเรื่องของค่าโอห์มทำให้กำลังวัตต์เนี่ยมันจะลดลงบ้างนะครับอ่า ก็ผมรู้สึกว่าการเดินทางของเสียงอ่ะตู้ล่างมันก็จะช้ากว่านะครับอ่าที่เป็นตู้ลิงก์อ่ะนะครับทั้งสองตู้ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะทำใหม่นะครับ ก็คือจะวัดให้มันเท่ากันเลยนะครับ อ่าแล้วก็พันๆตรงนั้นนะแล้วก็บัดกรีให้แน่นหนานะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำใหม่ให้การเดินทางของไฟอ่ะมันไปพร้อมกันทั้งสี่ดอกนะครับ อ่าแล้วก็มันก็จะช่วยถ้ามันไปพร้อมกันเนี่ย มันก็จะช่วยลดในเรื่องของจุดเฟด ได้ด้วยนะครับผมทีนี้ถ้าเป็นตู้มันดังไม่ มันมันไม่พร้อมกันอ่ะการเดินทางของไฟมัน มันไม่พร้อมกันผมคิดว่ามันไม่ดีนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะเฟดเฟดกันนิดนิดนึงนะครับเหลื่อมๆกัน นะครับ เพราะว่าไฟมัน เดินทางไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะยังไม่มีเทปพันสายไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดเครื่องปรุงกันนะครับ ดูชุดเครื่องปรุงกันบ้างนะครับ เครื่องปรุงผมอยู่ข้างในนะ ขึ้นตรงนี้นะครับ สำนักงานใหญ่นะครับ เออ นะครับอันนี้ก็เป็นชุดเครื่องเสียงชุดเครื่องปรุงนะครับ ที่เห็นกันนี้ก็คือเป็น power รถยนต์ทั้งชุดเลยทั้งเอ้ยทั้งทั้งชุดทั้งชุดเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น power รถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับผมขับเบสนะครับ power ตัวนี้ขับเบสนะครับสี่ดอกนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับสี่ดอก เป็นยี่ห้อ ดี เอ็ม หมื่นสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ power รถยนต์เนาะเอาไปขับดอกกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ตัวล่างก็อันนี้ขับกลางครับ ดี เอ็ม หมื่นสี่ เหมือนกันขับกลางนะครับ อ่า ถามว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมครับ ขาดไปหนึ่งดอกนะครับเดี๋ยวให้ดู จริงๆผมเป็นเฟสปลั๊กหมดนะนะครับเสียงกลางอ่ะ แต่เนี่ยคือมันขาดครับดูไว้นะครับเดี๋ยวให้ดูไว้ ยกไว้ให้ดู นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสอ่ะ เห็นว่าไว้ดำนะครับ ไม่นะครับ ตัวนี้กระจุยกระจายเลยนะครับ แรงมาก นะครับ หนักมือไปหน่อยวันนั้นนะครับ พังเลย นะครับ ตีหมื่นสี่นะครับ เพราะว่ามันแรงนะครับ ไปขับกลางมันก็เลยไม่เหมาะสมนะครับ ส่วนชุดเครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นครอสนะครับ ตัวบนเป็นครอส อันนี้ตัดเสียงกลางนะครับ อันนี้ทำเบสนะครับ <coughs> ตัวนี้ปรับเสียงเบสนะครับ อ่า แล้วตัวนี้ขับกลางนะครับ แล้วก็ปีสองตัวก็ <coughs> ปีตัวนี้นะครับผมเอาไว้คุมเบสอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นกลางแหลม ตัวนี้ก็คือคุมกลางแหลมนะครับ อ่า แล้วก็สัญญาณเสียงกลางวิ่งเข้ามานี่นะครับผม เสียงกลางเรามาตัดที่นี่ ส่วนแหลมเราปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยไปเข้านู่นนะครับ แหลมก็จะไปเข้า power ตัวล่างนะครับผม ขับเสียงแหลมนะครับ ส่วนตัวบนไม่ได้ต่อนะครับ มันไม่มีอะไรมาต่อนะครับ แล้วก็ระบบไฟมันไม่พร้อมด้วยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผม อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เคยขัดตัดเสียงเบสนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าอ่าซื้อมาใหม่นะครับ มันคนละวงจรนะครับผม เออ มันวงจรเดียวกันแต่ว่าอะไรอ่ะคนละอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการรับไฟนะครับ คือรับไฟเกินเก้าโวลต์นะครับ เสียงมันแตกนะครับ เสียงมันบี้บี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ตัวใหม่เนี่ยเป็นวงเป็นอะไรใหม่ ตัวนี้ไม่เป็นนะครับ ใช้ได้ปกติ ส่วนระบบไฟนะครับ <coughs> ระบบไฟผมก็เป็น switching สองตัวนะครับ ตัวละสองร้อยแอมป์นะครับ ตัวนี้ตัวละสองร้อยแอมป์มาขนานกันนะครับ บวกไฟก็เป็นสี่ร้อยแอมป์นะครับก็เป็นสี่ร้อยแอมป์ ขนานกันนะครับ ผมมาเข้า capa นะครับ ชุด capa นะครับ เดี๋ยว เห็นลุมตุ้มพอกเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อแหวนมาใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะตัดทำใหม่นะครับ อืมในอนาคตนะ เออตัวเนี้ยอาจคืออาจจะเปื่อยๆอย่างดิบๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับ คือเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวซื้อแหวนมาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่ ดูเรียบร้อยดูดีมั่งนะครับ <laughs> เออแต่นี่คือใช้ดิบๆเลยนะครับ ก็เข้า capa ครับ จาก switching เข้า capa อ่าแล้ว capa ก็ไปเข้า power นะครับ ผมไฟสองชุดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับระบบเสียงทั้งหมด นะครับ ที่ผมมีนะณตอนนี้ นะครับ ส่วนปลั๊กไฟก็เป็น เป็นปลั๊กแบบยางนะครับ ผมก็มีทั้งหมดหกรูหกรูนะครับ แล้วก็มีวัดโวลต์วัดโวลต์นี่ผมซื้อมาติดเองนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็มาถ่ายให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมา เปิดให้ฟังก็แล้วกันนะครับนะครับ เพราะว่าเครื่องที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยมันต้องใช้เปิดเพลงด้วยนะครับ อ่าเพราะผมมีโทรศัพท์อ่ะที่จะถ่ายเนี่ยมีไม่กี่เครื่องนะครับ เดี๋ยวเอาใช้เครื่องอีกเครื่องนึงถ่ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับ สักเล็กน้อยแล้วกันว่าแอมป์รถยนต์เนี่ยเอาไปขับดอกกลางแจ้งนี่มันจะดันออกไหมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็อัปเดตไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ